ทำให้เราเข้าใจว่ารถเราสามารถทำอะไรได้มากขึ้นมีสมรรถนะที่ดีอย่างไรบ้างนะคะก็ก็เป็นประโยชน์มากๆ
คณะที่อ่า ครับ ครับ
ค่อนข้างแปลกใหม่นะครับ เกินความคาดหมายที่ผมคิด ตอนแรกคิดว่าจะมาแบบว่าสอนว่าแบบสตาร์ทรถยังไงเข้าโหมดไหนเป็นยังไง แต่ว่านี้มาแบบว่าสอนด้านเรื่องความปลอดภัย
ฮะ
แล้วก็ตัวของสมรรถนะรถเลยมีมา test ตัว เอ บี เอส test traction control ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างแปลกใหม่ครับ
Lexus Auto City.
พี่อั๋นคะลูกค้านิ้งอะค่ะหลังจากออกรถไปแล้วอะมีโทรมาสอบถามนิ้งค่ะพวกปุ่มต่างๆภายในตัวรถอะค่ะใช้งานอะไรบ้างตรงนี้มีพี่เซลล์อื่นๆท่านอื่นมาสอบถามพี่อั๋นบ้างไหมคะ
มีประจำเลยน้องนิ้งพอมีมาบ่อยๆขึ้นเนี่ยพี่อั๋นก็เลยจัดกิจกรรมขึ้นกิจกรรมหนึ่งคือหลังจากที่เราส่งมอบรถไปแล้วเนี่ย เราก็ให้ลูกค้าเนี่ย มา ทำกิจกรรมร่วมกับเราที่ว่าเราจะดูว่าปุ่มไหนทำงานยังไงฟังก์ชันไหนทำงานยังไงมีประโยชน์ยังไงแล้วก็เรานอกจากนี้เรายังแถมเทคนิคการขับรถแล้วก็การดูสมรรถนะของรถเนี่ยให้ลูกค้าอีกด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับน้องนิ้ง
ค่ะ
บางทีตอนที่เราส่งมอบรถเนี่ย เราอธิบายหลายๆอย่างเนี่ยคือถ้าเราไม่ได้ใช้งานจริงอะแม้แต่ตัวเราเองอะบางทีเราก็จำไม่ได้หรอกว่าปุ่มไหนใช้งานยังไงพอเราไปใช้สักระยะหนึ่งอะเราเริ่มสงสัยแล้วปุ่มไหนใช้งานยังไงแล้วพอเรามาร่วมกิจกรรมเนี้ยเหมือนเรามีคำถามอะที่เตรียมมาถามวิทยากรทำให้เราเนี่ยเข้าใจวิธีการใช้งานมากขึ้นแล้วก็เข้าใจรถยนต์ที่เราซื้อไปมากขึ้นทำให้คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปทำให้เราสามารถใช้สมรรถนะของรถยนต์คันที่เราซื้อไปได้มากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งนะครับน้องนิ้งวิทยากรที่พี่เชิญมาเนี่ยเป็นวิทยากรที่มีชื่อเสียงระดับประเทศด้วยเราสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับแล้วก็ดึงสมรรถนะรถโดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยให้ลูกค้าของเราได้ดีทีเดียวเลยแหละน้องนิ้ง แล้ววันนี้จุดที่ประทับใจที่สุดของวันนี้อยู่ตรงไหนครับ
ครับก็คิดว่าน่าจะเป็นทางของวิทยากรนะครับที่แบบว่า
อ่า
ค่อนข้างมีความรู้แล้วก็อธิบายได้ตรงจุดแล้วก็มีความเป็นกลางพอสมควร
อ๋อครับโอ้โหเยี่ยมเลยครับ
ครับผม
ได้มาทำกิจกรรมในวันนี้เนี่ยนะฮะพี่หนู รู้สึก เป็นยังไงมั่งสำหรับกิจกรรมในวันนี้
อ๋อ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ เพราะว่าก็ได้ได้ความรู้ใหม่ๆว่าในแง่ของรถที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เอ่อมีมีความสามารถอะไรที่บางทีเราก็อาจจะไม่ไม่ทราบแล้วก็ไม่เออแล้วเราเราก็ไม่ได้ใช้ในความเป็นจริงซึ่งมันเป็นประโยชน์บางทีมันเป็นประโยชน์ในการที่เอาไปใช้ในการขับขี่ต่อไปในอนาคตค่ะ
ใช้ใช้มันไม่หมด อ๋อครับวันนี้ขอบคุณพี่หนูมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปที่นอกจากให้ความรู้เกี่ยวกับรถ Lexus นะครับฟังก์ชันต่างๆคุณสมบัติเด่นและที่สำคัญคือให้ลูกให้ลูกค้าได้เหมือนรับทราบถึงความเป็น Lexus จริงๆครับแน่นอนครับเพราะว่าการที่ลูกค้าได้สัมผัสถึงรถจริงๆสัมผัสถึงความรู้ข้อมูลต่างๆโดยตัวของลูกค้าเองทำให้ลูกค้าแบบประทับใจแน่นอนแล้วก็สามารถบอกต่อแล้วก็ซื้อซ้ำได้แน่นอนครับรวมทั้งลูกค้าใหม่ๆด้วย
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ผมว่าน่าจะดีขึ้นนะฮะดีดีกว่าที่เราพามา test ปกติ เพราะ test ปกติเนี่ยก็คือเหมือนกับลูกค้าก็พาออกไป
อืม
test รอบนอกเลยก็กลับเข้ามาแล้วแต่อันนี้ก็คือเขาได้ลองสมรรถภาพรถเยอะขึ้น
อ่าได้เห็นสมรรถนะของรถได้เห็นจุดเด่นของรถมากขึ้น
ครับ ใช่ใช่
โดยเฉพาะรุ่นที่ลูกค้าเขาสนใจใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
แล้วคิดว่ามันเป็นเครื่องมือที่จะช่วยตัดสินใจเนี่ยได้ดีไหมสำหรับลูกค้า
ดีกว่าฮะ
ดีกว่าปกติแน่นอนถูกไหม
อ่าดีกว่าครับ
เพราะคอนเซปต์ของโชว์รูมเราเนี่ย Lexus รามอินทราเนี่ยก็คือเราไม่ได้แค่ส่งมอบรถยนต์แต่เราส่งมอบรถยนต์พร้อมประสบการณ์เพราะ Lexus ไม่ใช่รถหรูแต่เป็นประสบการณ์ที่ทุกๆท่านต้องสัมผัสด้วยตัวคุณเอง
Lexus Auto City.